พอเราเงียบ พอเราเงียบก็สนใจเราเลยนะ หันหน้ามา หันไม่หัน หันไม่หัน งอนอะไรคะ งอนอะไรคะวันเนี้ย ฮะ พูดด้วยไม่พูดด้วย งอนอะไร คนหล่อโอ้ยแมวหล่อ <laughs> เอาจัดทรงเอาจัดทรง จัดทรงหน่อยอ่ะเอาให้เข้าที่เลยนะ หมุนอีกไหม หมุนอีกสักรอบไหม อ่ะอ่ะอ่ะเอาหมุนอีกหน่อยนึง อุ้ยกล่องมันเล็กไปไหมเนี่ย กล่องเล็กไปเนาะ เอากล่องใหม่ไหม เอาให้มันเล็กกว่านี้ จะได้อุ่นๆ จะได้ขดตัวแบบอุ่นๆ เสื้อซื้อมาให้ก็ไม่ใส่ ยิงเป็นไงล่ะยิง ยิงใช่ไหม ไม่พอใจอะไรบอกได้นะ ออสติน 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 เอาเอาม้วนเข้าไป <laughs> เอาเพิ่มไหมคะกล่องอ่ะฮะ เอาแบบน้อยๆเล็กๆน่ารักน่ารักจะได้นอนขดแบบอุ่นๆไง เอา มองหน้า มองหน้าคืออะไรคะ ไม่พอใจอะไรบอกได้นะ ไม่พอใจอะไรบอกได้นะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมนอนทั้งวันทั้งคืนนี่เหนื่อยไหม <laughs> อี ขำ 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 ได้แกล้งแมวแล้วขำ